เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NEXT X-MEN เช่นเคย วันนี้ก็อยู่เกม Dream League กันเหมือนเดิม แต่วันนี้ไม่ธรรมดา เพราะผมได้ทำการนัดกับคนที่นะผม full ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่แล้วครับผมแมนยูนั่นแหละที่เพิ่งแพ้คาบ้านมาเมื่อคืน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าเกมนี้ผมจะสามารถ ไม่รู้สิ รู้สึกว่ากลัวแมนยูเหมือนกันนะ เพราะไม่เคยแบบยังไม่เคยเล่นกับใครที่ full แมนยูเลยปกติก็เล่นแต่พวกแบบ full อาร์เซนอลหรือแบบแล้วมาดริดอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูครับผมว่าเกมนี้ทีมที่ผมรักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแล้วผมก็กำลังจะเจอนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ full แบบเกือบ 100%แล้ว เขาก็ส่งมาให้ดูอยู่นะครับอยากได้กานาโซมากๆนะครับผมมาดูกันนะผมว่าเกมนี้จะจบที่เท่าไหร่ เขาเล่นหนึ่งไลน์แล้วก็ไปดูกันเลยเอาแล้วผมเกมเริ่มมานะครับผมก็เล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมก็เป็นระบบที่เราคุ้นเคยกันกับแมนยูนะครับผมเกมเริ่มมาที่แมนยูนะครับผมเริ่มบุกก่อนจากขวาไปซ้ายนะครับผมย้อนมาที่โอนาน่า ขึ้นมาก็จ่ายติดครับผม อเล็ก สวยครับผมเล่นซิงกันอยู่ครับผมตอนนี้ก็ผมพยายามที่จะดูก่อนนะผมว่าเขาเนี่ยจะเล่นตึงไหม มาได้จังหวะของเรานะครับผมโอกาสแรกของเรา มองดูข้างในแล้วก็เปิดกลับไปก่อนแล้วโอ้โหเกือบได้ยิงแล้วได้ยิงครับผมโบสวิตยิงทักทายก่อนโอ้โห ติดเซฟโอนาน่าครับทุกคน เกือบได้ลูกขึ้นนำแล้วนะฮะ เล่นลูกสูตรกันหน่อยละกันนะผมไม่รู้จะสูตรไหนอาจจะสูตรสวดก็ได้นะผมแล้วดีบาร่าเลือกยิงไกลแต่โอ้โหโดนติดครับผมแล้วโดนแรดฟอร์ดสวนแน่ลูกนี้แรดฟอร์ดไม่ยอมโยกแล้วโอ้โหจ่ายติด คิดว่าจะแบบว่ายกให้ข้ามหัวนะแต่เขาไม่เล่นแบบนั้นนะครับผมก็ถือว่าดีไปนะครับผมรอบนี้จ่ายติดกันเองนะครับผม บอลยังเรายังครองบอลอยู่นะ มองแล้วให้เพื่อนที่วาดี้แต่ยังจ่ายติดบูโน่เฟอร์นันเดสหาซ่องแล้ว จ่ายย้อนมาโอ้โหเล่นกันสวยครับผมฮอยลุน ตั้งแต่ผมทำการ full ทีมแมนยูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับทุกคนผมไม่เคยได้จับฮอยลุนเลยเพราะว่ามันหายากมากตอนนั้นผมก็ full ไป2รอบแล้วแมนยูเนี่ยก็ยังไม่เคยได้ไซส์ฮอยลุนสักทีมาดูกันรอบนี้ผม full แมนยูรอบนึงเนี่ยมันจะได้ไซส์ฮอยลุนหรือเปล่า แต่เรามาโฟกัสเกมกันก่อนครับผมบอลออกบอลทุ่มนะครับผมแมนยูได้ทุ่ม ทุ่มมาให้ผมให้ที่ลุกซอมอง ออกใช้แรดฟอร์ดเข้าที่บูโน่เฟอร์นันเดสไม่มีตัวเข้าบูโน่เจอซ่องแล้วเข้าขัวแล้วยิงโอ้โห เรียบร้อยครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0ครับทุกคน แต่ว่าไปนี่ผมว่าถ้ามีแบบโค้ชหัวโล้น <laughs> หัวล้านนะแบบดิเชนฮาร์กเนี่ยน่าจะดีนะครับผมที่มันไปแต่ง ทรงผมครับแบบมันไม่มีไงมันแบบมีแต่แบบผมยาวครับ มาเกมกันต่อครับอันโตนี่โอ้อันโตนี่แรดฟอร์ดครับผมให้แรดฟอร์ดนี่สวยครับผมอิเล็กเซน ลืมสังเกตอิเล็กเซนเขาการ์ดอะไรวะ แล้วที่บูโน่อีกแล้วแต่โดนเบียดได้โอ้โหจ่ายล้นแล้วครับผมจังอันนี้ รั่วไปหมดแล้วแรดฟอร์ดเปิดเข้ามายิงโอ้ย อันโตนี่ <laughs> ยิงออกไปเองครับทุกคน เกือบเป็นเดอะมุนนะครับที่ทำประตูใส่ผมนะถ้า ครึ่งแรกนะจบที่สกอร์ 1-0 นี้ผมก็ว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะผมเรามาลุ้นกันต่อที่ครึ่งหลังแต่ว่าถ้าจบแบบนี้ และโอ้โหเกือบ น่าจะจบแล้วนะครับผมทด1นาทีในเกม1นาทีในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เปิดไปก็น่าจะจบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ครึ่งหลังกันดีกว่า โอ้เริ่มครึ่งหลังมาก็โดนคองบอลบุกหนักเลยครับผมนาทีที่50ฮอยลุนหลุดขึ้นมาฮอยลุนกระซากบอลมาแล้วรอเพื่อนเปิดแต่ติดครับผม ยังได้ลูกเตะมุมแมนยูไนเต็ดที่บรูโน่เฟรนเดสเป็นคนเปิดครับผม มองดูข้างในแล้วหยอดไปให้ที่ใครไม่รู้แล้วโคกโอ้โหหนึ่งอะไรจะเป็น 2-0 แล้วนี่หว่าลาเฟลวารานครับทุกคนโขกเข้าไปลูก เกมยังไม่จบครับทุกคนแต่โดนเข้าไป2เม็ดแล้วไม่รู้จะตามได้หรือเปล่านะ เราก็พยายามครองบอลกันก่อนแรดฟอร์ดที่สเตอร์ลิงเอาแล้วมาแล้วครับผมโอกาสของเราโยกโยกสวยผมเอาโหออกมา มองแล้วเปิดอุ้ยทำไมมันโค้งครับทุกคน ดูเหมือนบอลจะโค้งออกไปแล้วก็แบบว่ามัน ไปด้านหลังไงก็ตามไม่ได้แล้ว ย้อนไปตั้งกันใหม่ก่อนที่ซิวา เจโกซิวาออกไหมเนี่ยยังไม่ออกครับผมอ้าวยังได้ลูกทุ่มครับผม ก็ย้อนมาใหม่อ้าวเราติดฮอยลุนครับผมฮอยลุนก็ซากไปแต่ยังติดเจโก้ ลุกซอนี่ผมก็ว่าจะฟูลแมนยูเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ต้องเก็บแบบพวกตัวดาวรุ่งก่อนแล้วค่อยไปเก็บ ที่มันแบบพวกการ์ดทองนะครับแต่ยังไม่เห็นมีตัวไหนออกมาเลยเพิ่งได้ล่าสุดก็จะเป็นทางด้านของลินเดเลิฟนะ เดียโก้ดาโลสวยครับผมเมสันเมาส์เสียดายมากเมสันเมาส์นี่ผมอยากได้การ์ดทองนะโอ้เขามีเปเรสที่ด้วยครับผม แล้วเปเรสที่จ่ายออกไปเองครับผมบอลทุ่มที่ทำไมชื่อทีมผมมันอ่านว่าอินเตอร์มิลานวะ น่าจะฟูอินเตอร์มิลานนั่นเนี่ย แรดฟอร์ดจ่ายติดเอายังได้อยู่ครับผมแรดฟอร์ดที่สเตอร์ลิงโอ้โหหัวปั่นเองครับผมติดมาร์ติเนสโยกหลอกอย่างสวยครับผมตั้งมาที่วารานเอาโอกาสของเรามาแล้วครับผมแล้วยิงโอ้ยไข่วะดูเหมือนจะเหนื่อยนะครับผมกว่าจะแบบ ยิงได้นี่ลีลาชิบหาย เอาโดนสวนครับผมลูกนี้เปเรชี่ฟากุนโดเปเรชี่มองข้างในแล้วไม่ยอมเปิดแล้วเลือกที่จะยิงเองครับผมโอ้โหเสาแรกครับผมแต่ว่าโซนเสาออกไปนะ ไม่ได้ลูกเตะมุมด้วยครับผมโกคิก สวย เล่นกันต่อเอ้ยเวลาจะหมดแล้วขอสักลูกหน่อยละกันนะครับทุกคน สตอริงยุกมาแรดฟอร์ดเอ้ยยึกหลบโอ้ยไอ้ยังได้ไหมเนี่ยแรดฟอร์ดไม่ได้ผมติดมาร์ติเนสเก็บหมดครับผมโอ้ยยังได้อยู่แรดฟอร์ดเฮ้ยมั่วแล้วออกไหมเนี่ยแล้วไม่ทันครับทุกคน รั่วไปหมดแล้วแบบมันลนไง โดนนำ2ลูกแล้วก็ลนตั้งแต่ลูกแรกแล้วอันที่จริงอะ แบบโคตรลนแบบไม่รู้จะทำไงแล้วก็จบเกมครับผมทุกคน 2-0 นะผมแพ้ไปนะ ใครที่เล่น full team แล้วแบบนี้นี่ผมยอมรับเลยว่าเก่งนะ เพราะว่า full team นี่ไม่ค่อยที่แบบเป็นเน้นนักเตะที่แบบเก่งๆไง แล้วมาเล่นแบบนี้ยอมรับเลยว่า full team มันแบบ คือแบบยอมรับเลยว่าใครเอาชนะผมได้นี่คือแบบโคตรเก่งอะแต่ไม่รู้ว่าผมกากเองหรือเปล่า <laughs> หรือว่าผมกากเองเนี่ย ก็เอาเป็นว่าขอบคุณมากๆเลยแล้วกันนะผมที่มาเล่นร่วมสนุกด้วยกันนะ แบบนี้นี่ต้องมีนัดล้างตาเกมที่2นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปล้างตาเนี่ย จะไปแก้แค้นอ่ะจะเดินหรือจะโดนย้ำแค้นนะเดี๋ยวมารอติดตามกันนะผม